วันนี้ใครเลื่อนฟีดโซเชียลก็จะเห็นแต่อักษรย่อทอทงนะครับ คือแน่นอนว่าหลายคนไปเชื่อมโยงว่าอักษรย่อทอทงอันนี้เนี่ยคือบุคคลที่ถ่ายทอดวิชาประสบการณ์ความรู้ให้กับบอสพอลแห่งดิไอคอน แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยแหล่งข่าวที่ไปเดินสายไปออกรายการต่างๆเนี่ยก็บอกว่าบุคคลทอทงคนนี้แหละเป็นกุนซือคนสำคัญของบอสพอลและดิไอคอนในการดูแลเทวดาอารักษ์ของหน่วยงานต่างๆ ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ครับหลายคนคงทราบแล้วว่าทอทงคนนี้คือใคร บุคคลที่ถูกไปพาดพิงถึงคือคุณธเนตรวงษา คุณธเนตรวงษาเป็นอดีตนักการเมืองครับ เคยลงสมัครผู้ว่ากทม ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณธเนตรมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ปฏิเสธและยืนยันว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับดิไอคอน แต่ที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์อันแนบแน่น ระหว่างธเนตรวงษากับพอลดิไอคอน ทั้งคู่เคยร่วมธุรกิจกันมา เคยทำงานที่ The Jeunesse ด้วยกันคล้ายๆ ก็คือเป็นธุรกิจขายตรงนั่นแหละครับ อาจจะแตกต่างกับดิไอคอนสักเล็กน้อย เพราะว่าคุณธเนตรให้สัมภาษณ์กับทางช่องสาม คือกรรมกรข่าวพี่สรยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่เหมือนกันกับดิไอคอน นะ เป็นธุรกิจจากอเมริกา The Jeunesse นี้ บอสพอลก็เคยทำ นะครับ บอสพอลก็เคยทำ ถ้าเราไปดูที่อีซอลงเนี่ยครับ ล่าสุดเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอดีตตัวตึงของ The Jeunesse ปัจจุบันเนี่ยรันวงการ The Icon คือบอสพอล ตอนที่ดูอยู่ The Jeunesse เนี่ย เออตัวของบอสพอลเนี่ยเป็นเออ downline ของคุณธเนศ คุณธเนศเป็น upline นะเป็นอยู่ในทีมเดียวกันได้แหละ คุณธเนศบอกเลยว่าเห็นแววบอสพอลตั้งแต่ก่อนที่จะมาร่วมงานกับที่ The Jeunesse กันอีกเป็นคนที่เก่งและมีพรสวรรค์ นะครับเนี่ยดูตารางนะเจ็ดนักธุรกิจขายตรงที่ทำรายได้สูงสุดในปี ห้าแปด ของ The Jeunesse ลำดับที่หนึ่งคือคุณธเนตรวงษานะครับ นี่ แล้วลำดับที่สี่เห็นไหมครับวรัตน์พลวรัตน์วรกุล นะอายุธุรกิจห้าปีเหมือนกันเลย เห็นไหมครับเออแล้วคุณธเนศเนี่ยมีเจ้าของหนังสือหรือว่าวลีคำคมคืออะไรอ่ะขยันถูกที่ปีเดียวรวยนะครับส่วนบอสพอลนี่อะไรขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย คล้ายๆกันไหมครับเออ เก้าเรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอนแต่ทำให้ผมรวยห้าร้อยล้านธเนตรวงษาอดีตยากจนปัจจุบันจนยากโอ้โหนี่ นะครับ ขณะที่ประวัติของคุณธเนตรเองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นนักธุรกิจ คุณธเนตรผันตัวมาเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมในนามอิสระหมายเลขสิบสี่ ด้วยความหวังที่จะสร้างรอยยิ้มส่งต่อความสำเร็จให้กับคนกรุงเทพ คุณธเนตรยังเป็นเจ้าของหนังสือมาแรงขยันถูกที่ปีเดียวรวยโด่งดังสุดๆในโลกออนไลน์เก้าเรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอนแต่ทำให้คุณธเนตรรวยห้าร้อยล้าน คำคมชีวิตของคุณธเนตรคือ อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิตถ้ายังไม่เจอไปตาไปถามคนที่หาเจอแล้วนี่ คุณธเนตรก็มีการเคยบอกนะครับว่าเกิดมาจนเนี่ยมันไม่ผิดแต่ถ้าตายอย่างจนอันนั้นแหละผิด นี่ เป็นไงครับและที่สำคัญคือแน่นอนนะครับว่าตัวของคุณธเนตรเองเนี่ยถ้าเราไปสืบค้นประวัติจะพบว่าเป็นเอ่อสามีของอดีตนางเอกดังอย่างกบอนุสรา นะ แน่นอนว่าถ้าเราไปดูในโซเชียลเนี่ยนะครับซึ้งโพสต์ซึ้งในความรักมาก นะครับบอกรักไม่ใช่การประเคนของให้กันแต่รักคือการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะครับแน่นอนว่ากบอนุสราจันทรังสีเนี่ยหลังจากวิวากับคุณธเนตรแน่นอนว่าเป็นนักธุรกิจพันล้านทำธุรกิจด้วยกันอย่างต่อเนื่อง ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวยังมีการแชร์โมเมนต์หวานๆสิบปีกับกับสามี ขึ้นเวทีร่วมงานด้วยกันและมักจะมีทริปหวานๆไปต่างประเทศ สำหรับกบอนุสราจันทรังสีเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นนางเอกที่โด่งดังหลังจากเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รับบทเป็นนางเอกเรื่องขอหยุดใจไว้ที่รัก คู่กับเล็กคาราบาวและมีผลงานแสดงต่างๆอีกมากมาย นี่คุณธเนตรออกมายืนยันแบบนี้ว่าไม่เคยมีสัมพันธ์กับดิไอคอนแต่ถามว่ารู้จักตัวบอสพอลไหมรู้จัก แล้วก็ไม่ได้ดูแลเทวดาอารักษ์ของใครทั้งสิ้น ทอทงคนนี้ก็คือคุณธเนตรวงษาเนี่ยแหละครับ แต่เจ้าตัวออกเจ้าตัวออกมาปฏิเสธแล้วล่าสุด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ